สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้นะชุด A นะคะเข้าชุดกันนะ ผลออกมาบน 477 นะ มาเบิ้ลนะคะ ล่าง 63 นะ โอ้63 นี่สวยนะคะ 6336 นะโอ้39 นะ อาจารย์วงให้ 39 นะคะ ก็อย่างว่าแหละค่ะ 9 กับ 6 นะ มันก็ตัวเดียวกันนะคะ แต่อาจารย์วง 39 เพราะว่า 39 นะเขาเด่นนะคะ อันนี้บอกเลยนะคะ เด่นมากนะ3นะคะ ตัวเด่น 3 ชุด A นะ มาชุดกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้กรุบกริบนะคะ กรุบกริบชุด B นะคะ ชุด B เนี่ยหลุดนะคะ ชุด B หลุดนะ นะ ชุด B ตัดชุด นำมาตัดชุด A นะ อย่างที่บอกนะคะ ท่านประธานนะคะ ท่านประธานนะ ท่านประธานนะคะ ก็นะ ไม่ผิดหวังนะคะ ไม่ผิดหวังนะ ทีนี้นะคะ เรามาดูพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้นะคะ เป็นวันยิ่งใหญ่นะ <laughs> ฮานอยนะคะ มาเลเนาะ วันเสาร์ นะคะ ฮานอยมาเลนะ จะแตกมาเลอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ครั้งที่แล้วแตกมาเลเนาะ แตกมาเลนะคะ ก็ วันพุธนะ วันพุธใช่ไหมคะ วันพุธก็ แบบ ปังเลยนะคะ แตกมาเลนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้นะคะ อาจารย์ทำได้อะไร พรุ่งนี้นะคะ วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่ 23 มีนา 62 ฮานอยมาเลนะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะ ฮานอยมาเลนะคะ ได้อะไรนะคะ ชุด A นะคะ เด่น 9 นะ 251380 นะคะ 252320 151310 858380 92 95 91 93 98 90 นะคะ อาจารย์ก็ให้เขาเด่นนะคะ ให้เขาเด่นนะ ชุด A นะคะ ชุดกันนะคะ นะ ทั้งชุดนะ ชุดท่านประธานนะคะ ชุดท่านประธานนะ ให้ 9 นะ ให้ 9 นะคะ ส่วนชุด B นะ 1 เนี่ย อาจารย์ว่าน่าสนใจนะ 9 กับ 1 นะคะ ก็น่าสนใจนะ ชุด B นะคะ ได้ เด่น 1 นะ 4 7 3 5 0 2 นะคะ จับได้ 4 7 4 5 4 2 3 7 3 5 3 2 0 7 0 5 0 2 นะคะ ตัวกัน 4 3 3 0 4 0 7 5 5 2 และ 72 นะคะ นะ ตัวกันนะคะชุดกันของชุด B นะคะก็อย่างที่บอกค่ะนะ จับตัวนะคะจับตัวเด่นนะคะจับตัวเด่น จับตัวเด่นนะคะในกลุ่มนะตัวไหนชนกันนะคะตัวไหนชนกันนะคะตัวไหนชนกันตัวไหนชนกันนะคะเราจับไปตัดในชุดที่อาจารย์วงให้นะคะเป็นตัวเด่นบอกเลย นะเป็นตัวเด่นบอกเลยนะคะที่อาจารย์วงให้เป็นตัวเด่นนะคะพรุ่งนี้นะคะเบิ้ลนะคะอาจารย์ให้นะ เบิ้ลนะใครรักเบิ้ลนะคะ224411นะ224411นะคะใครรักเบิ้ลนะ ทีนี้ นะก็มาดูนะคะที่อาจารย์วงให้นะคะเป็นตัวเด่นมี2 5 2 3 1 5 1 3 8 3 9 5และ98 9 1 8 0นะอันนี้เป็นตัวเด่นนะคะตัวที่วงเป็นตัวเด่นนะคะส่วนนอกวงนี้ก็เป็นตัวกันนะพูดกันง่ายๆนะคะ ส่วนชุด B นะก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เด่นนะคะชุด B นะคะพรุ่งนี้มีฮานอยและมาเลนะ ครั้งที่แล้วแตกมาเลนะแตกมาเลชุดไหนเอ่ย AB เลยเนาะ ไม่แน่นะคะพรุ่งนี้นะคะขอให้ไปทั้ง2ประเทศนะก็อย่างที่บอกวันเสาร์อาทิตย์นะก็ต้องการ2ประเทศนะคะแต่ถ้าใคร ทุนนะต้นทุนนะคะไม่เท่ากันนะคะก็เลือกไปนะคะเลือกไปนะ เลือกไปนะคะเฉพาะตัวเด่นนะตัวที่เราดูแล้วเข้าตาตัวเด่นนั่นแหละค่ะ นะอย่างที่บอกนะวิธีจับอาจารย์บอกให้แล้วนะ มาดู3ตัวนะ3ตัวเฝ้าแตกนะ จะแตกมาเลหรือจะแตกฮานอยนะพรุ่งนี้นะคะ นะ เฝ้าแตกนะคะจะแตกมาเลหรือจะไปฮานอยนะหรือจะแตกทั้งสองประเทศเลยนะคะชุด A นะคะอาจารย์จับให้แล้วนะคะชุด A นะคะชุด B จับให้แล้วนะก็ไปเลือกดูนะคะทั้ง2ชุดนี้ตัวไหนชนกัน ตัวชนนะ ตัวชนนะคะตัวไหนชนกันนะคะคุณจับไป นะคะเป็นตัวที่ มีโอกาสนะคะอาจารย์พูดอย่างนี้ละกันเนาะเป็นตัวที่มีโอกาสนะเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะมาเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ ทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นแนวทางนะอันนี้พูดกันนะคะอาจารย์ก็คือไม่มีใครล่วงรู้หรอกค่ะว่าตัวเลขจะออกอะไรนะที่อาจารย์ทำนี้ก็ไม่ได้ล่วงรู้นะคะแต่ว่าเราทำเป็นสถิตินะเราทำเป็น แนวทางนะคะซึ่ง ก็ มีอาจารย์หลายๆท่านนะคะเขาก็ทำเป็นแนวทางนะ ไม่เพราะว่ามันไม่มีใครหรอกค่ะที่ล่วงรู้นะก็เป็นแนวทางเป็นสถิติไปนะคะ นะก็ AB นะคะ AB นะที่อาจารย์บอกนะก็สำหรับคนที่จะเลือกนะเลือกเล่นนะคะสำหรับคนที่จะเลือกนำไปใช้นำไปลงทุนนะคะก็ ให้เลือกตัวชนนะอย่างที่บอกนะคะนะให้เลือกตัวชนแต่ถ้าใครนะคะต้นทุนมีนะคะก็จัดไปนะคะก็ไม่เสียหายนะคุณลองไปคำนวณดูนะอย่างคลิปที่อาจารย์เคยบอกนะคะก็เขาก็จับนะคะทุกตัวนะ แต่เขาใส่น้อยนะคะเขาใส่น้อยนะก็เขาก็กรุบกริบนะคะก็กรุบกริบนะคะแต่ถ้าใคร อยากจะเจาะนะคะก็อยู่ในนี้แหละค่ะอยู่ในนี้แหละนะพรุ่งนี้นะคะอาจารย์ก็ ถามว่าอาจารย์ คิดยังไงนะคะกับตัวเลขชุด A ชุด B นะคะอาจารย์ก็บอกเลยว่าก็เชื่อมั่นนะคะ คือคนเรานะคะทำอะไรก็ต้องเชื่อมั่นเนาะอาจารย์ก็ยังเชื่อมั่นอยู่นะคะเพราะว่าเขาก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะเพียงแต่ว่า ตอนนี้ เลขเดินนะคะเลขเดินมานะเป็นตัวกลับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใคร ต้องการมีความเสี่ยงน้อยนะคะคุณก็กลับนะคะแต่เขาก็เดินกลับมาสองครั้งแล้วเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้คือ ถ้าจำไม่ผิดนะคะก็ออกตัวกลับนะ ประมาณนี้แต่ ก็ไม่แน่นะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็มันเป็นตัวเลขนะมันเป็นตัวเลขสำหรับวันนี้นะคะก็สมาชิกเนาะก็ เก่งนะอาจารย์ก็ เท่าที่ดูนะคะในห้อง ก็มีสมาชิกนะคะมีสมาชิกในห้องก็ ค่อนข้างที่จะเข้าใจและที่อันนี้คืออยู่มานานนะ <laughs> อยู่มานะตั้งแต่อาจารย์เปิดใหม่ๆเนาะเปิดห้องใหม่ๆที่เข้ามารุ่นแรกๆนะคะโอ้โหค่อนข้างจะเก่งเลยค่ะเก่งนะคะเริ่มจับทางเก่งเริ่มไปได้เองนะคะอันนี้อาจารย์ดีใจมากนะก็ดีใจมากสำหรับ สมาชิกที่เขาไม่เคยเลยนะคะเขาไม่เคยที่จะถูกเลยนะเขาบอกเลยนะคะว่า ทักมาส่วนตัวนะบอกอาจารย์คะไม่เคยเลยนะคะซื้อ ก็ไม่เคยถูกเลยนะแต่พอมารู้จักคลิปนะคะรู้จักอาจารย์นะโอ้เขารู้สึกว่าโอ้มันเป็นแนวทางนะมันมีโอ้มันเป็นแนวทางอย่างนี้นะคะโอ้มันจับนะคะจับแบบนี้ทำแบบนี้เขาถูกนะคะเขาถูกนะแต่ถามว่าจำนวนถูกเนี่ยมันอาจจะไม่เยอะนะคะแต่เขารู้สึกว่า เขาถูกนะอันนี้นะเหมือนกับเรา เล่นเกมเนาะเรารู้สึกเราชนะเนี่ยมันก็มีความสุขนะ5บาทนะ10บาท5บาท2บาทอะไรก็แล้วแต่นะคะอาจารย์เชื่อว่าทุกท่านเนี่ยบางทีเหลือนิดๆหน่อยๆนะแต่ก็รู้สึกดีใจเนาะอันนี้นะเป็นกันทุกคนนะคะก็ เหลือนิดๆหน่อยๆก็อุ๊ยดีใจแล้วสนุกนะคะก็อยากจะให้ ทุกท่านนะคะก็ เขาเรียกอะไรกรุบกริบนะคะนะก็คือลงทุนแบบ กรุบกริบนะคะลงทุนนะคะแบบกรุบกริบไปนะคะแบบว่าเราไม่เดือดร้อนนะอันนี้อาจารย์ขอบอกแต่ว่าส่วนหนึ่งนะอาจารย์เชื่อว่า คนที่นำไปลงทุนเนี่ยคือ ไม่เดือดร้อนนะคะอาจารย์คิดอย่างนี้นะอาจารย์ก็คิดอย่างนี้เพราะว่า อาจจะเป็นงานอดิเรกแบบเสริมอะไรแบบนี้คือฝึกสมองนะ ฝึกสมองนะคะแต่ถ้า สมาชิกนะ ที่ทักมาหาอาจารย์นะบอกอาจารย์คะหนูแบบมีหนี้ก้อนใหญ่มากเลยนะอยากปลดหนี้ปลดอะไรนะคะ คุณก็ต้องศึกษานะคุณดูไปนะคะดูคลิปไปเพราะว่า บางท่านเนี่ยเข้ามานะเข้ามาตั้งแต่รุ่นแรกนะเอาพูดง่ายๆนะ <laughs> เขาก็ต้องสะสมนะเขาก็ต้อง ค่อยๆดูนะคะคุณต้องดูนะคะดูคลิปนะคะดูคลิปดูทางเลขนะคะดูคลิปดูทางเลขคุณฝึกดูไปนะคะคุณจะรู้เลยค่ะว่า เลขจะเดินยังไงนะคะอันนี้คือ ถ้าถามอาจารย์นะอาจารย์ว่าเป็น ชั่วโมงบินของแต่ละคนนะ <laughs> นะ นะเป็นชั่วโมงบินของแต่ละคนนะคะอาจารย์เชื่อว่า ทุกๆคนแหละค่ะนะไม่มีใคร เก่งมาแต่เกิดนะไม่มีใครมีญาณอย่างรู้นะคะอันนี้คือในส่วนตัวอาจารย์นะหมายความว่า ญาณในเรื่องของ รู้ตัวเลขอะไรแบบนี้ นะอันนี้คือเป็นสถิติและแนวทางนะสำหรับอาจารย์นะคะก็คือใช้สูตรนะคะเข้ามานะคะ จับเลขให้น้อยตัวนะคะและนำไปเจาะนะคะนำไปใช้ประโยชน์นะคะนำไปลงทุนนะคะอาจารย์เชื่อว่า คนในห้องนะคะทุกคนนะคะก็ทำได้นะคะทำได้นะ ไม่ผิดหวังนะคะถ้าเกิดว่าเราเชื่อมั่นนะเราเชื่อมั่นนะคะแล้วก็ต้องวิเคราะห์นะ วิเคราะห์อย่างใจเย็นนะคะบางครั้งเนี่ย เราใจร้อนนะหรือว่าเราดูแบบว่า ง่ายๆไปอะไรอย่างเงี้ยก็ อาจจะมีการผิดพลาดในตัวเลขนะอะไรแบบนี้แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคนก็ผิดพลาดกันได้นะเพียงแต่ว่าเราก็ ดูไปบ่อยๆนะดูไปบ่อยๆนะคะอาจารย์วงนะบางทีอาจารย์ยังแบบ ก็ยัง หลุดตัวไม่วงนะตัวไม่วงออกนะคะอันนี้ก็ต้องไม่ใช่ว่าโอ้อาจารย์นี่ต้องเป๊ะเป๊ะเก่งนะต้องวงแล้วเข้าอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้ก็ ให้เป็นแนวทางนะ